สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม One Piece Steam กันสำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็จะมาสุ่มนะครับตั๋วกาชากันนะครับ มาหาตัวละครระดับ S บวกนะครับหรือระดับ Legend กันนะฮะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกม One Piece Steam นะครับรับชมคลิปอื่นกันได้ผ่านส่วนของ playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องได้เลย แล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้นะครับ ผ่านแฟนเพจของ One Piece Steam ได้เลยนะครับอ่ะก่อนที่จะไปลุยกันเนี่ยนะครับก็ขอฝากช่องสำรองช่องใหม่ Plern Zone Gaming นะครับกับ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับสองช่องนะครับฝากกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยกันใกล้จะพัน subscribe แล้ว ก็ใต้คลิปได้เลยนะครับตรงนี้อ่ะแน่นอนครับวิธีการหาตัวละครระดับ Legend เนี่ยนะครับหรือระดับ S บวกนะครับขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็มีวิธีการหาเยอะแยะมากมายนะฮะ ว่าจะเป็นอ่า Strong World นะครับแข่ง ใช้เพชรจัดอันดับนะฮะหรือแม้กระทั่งนะครับ เติมแพ็คต่างๆเอากล่องตัวละครนะครับ มาเปิดเอาเศษตัวละครมาเปิดเนาะเพื่อเรียกตัวละครเข้ามาหรือจะเป็นแพ็คตัวละครจำกัดนะครับที่เข้ามานะครับสองวันจะเปลี่ยนทีสองวันจะเปลี่ยนทีนะตรงนี้ก็สามารถเข้ามาเช็คได้นะครับมันก็จะมีตัวละครทั้งหมดห้าตัวอะไรอย่างเงี้ยครับหรือทำกิจกรรมต่างๆนะครับเติมเงินห้าวันติดต่อกันก็จะได้เศษ ได้กล่องมาก็มาเปิดเอาเศษตัวละครแลกได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นโค้ดจากเกมนะครับ ที่เขามีแจกให้นะครับอะไรประมาณนี้หรือนะครับก็จะมีอีกนะครับก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับการหาชิ้นส่วนตรงนี้นะครับก็สามารถเอามาใช้งานได้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งตัวละครบางตัวนะครับที่อยู่ในแพ็คเติมเนี่ยก็จะมีการแลกเศษเหมือนกันสมมติผมจะเอาตัวคิดตัวนี้เนาะ ผมก็จะหาเศษของตัวละครของผมที่ผมไม่ได้ใช้เอามาแลกนี่ก็เป็นวิธีการ แลกเปลี่ยนนะครับหาตัวละคร นะครับระดับ Legend นะครับมาเล่นกันได้นะฮะ หรือแม้กระทั่งนะครับ กิจกรรมพวก Lucky Star อะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถหาตัวละครระดับ Legend มาเล่นได้นะครับตรงนี้ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะทำการสุ่มกาชาแล้วกันนะครับ ตู้กาชานะครับที่เป็นตัวละครเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันสองตู้นะ มันจะต่างกันกับตัว Strong World นะอันนี้จะเป็นตู้กาชาที่ใช้ตั๋วกาชานะครับมันจะมีตั๋วกาชาอยู่สอง สองแบบนะครับเป็น โอ พี Draw นะฮะกับ Diamond Draw นะฮะสำหรับ Diamond Draw เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเรามีตั๋วนะครับเนี่ยถ้าเป็น ดี ดี คูปองนะครับ ดี ดี คูปองก็สามารถที่จะใช้นะครับแทนในการสุ่มได้นะครับก็เหมือนเรากดสุ่มสิบครั้งแหละก็ใช้ตั๋วสิบใบซึ่งไอ้ตั๋ว ดี ดี คูปองเนี่ยนะครับสามารถใช้ เพชรซื้อได้นะครับ ตรงนี้เนาะ หนึ่งหมื่น เพชรนั่นเองนะครับ ก็สามารถสุ่มออกมาได้นะครับ ก็จะการันตีนะครับ สุ่ม สิบ ครั้งเนี่ยจะการันตีระดับ Pirate นะฮะ สีม่วง หนึ่ง ตัวนะครับ เวลาเราสุ่มมาเนี่ยนะครับ ทุกๆคะแนนเนี่ยนะครับ สามสิบ หกสิบ เนี่ย ก็จะมีเศษตัวละครสีม่วงมาให้เรานะครับ หรือระดับ Pirate เนี่ย หรือเขาจะเรียกว่าระดับ Epic นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับ จะมีกล่องตัวนี้หนึ่งอันนะครับ อ่า กล่องนี้ก็จะมีตัวละครให้เราด้วยนะครับ อ่า เราสามารถที่จะกดแล้วก็เลือกตัวละครมาใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวละครระดับ อ่า สีม่วงสามดาวนะ ตรงนี้ ต่อมานะครับ ตู้ข้างบนเนี่ย อ่ะ ลืมบอกไปว่าจะมีการสุ่มฟรีด้วยนะครับ เออ เราก็สุ่มฟรีไปก่อน เนี่ย ได้ยี่สิบเศษเลยนะครับ อ่ะ ต่อมาอีกตู้หนึ่งนะครับ จะเป็น โอ พี Draw นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงจะเป็นตั๋วสีทองนะฮะ ตัวนี้ก็ใช้เพชรซื้อเหมือนกันนะครับ เป็น Limited คูปอง อันนี้จะราคาแพงกว่าตั๋ว Diamond Draw นะฮะ ตรงนี้ อ่ะ โอเค ก็นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมจะมาสุ่มกาชาที่ โอ พี Draw เนี่ยนะฮะ ซึ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับ การกด สิบ ครั้งเนี่ย ก็จะการันตีระดับ Pirate หนึ่งตัวแน่นอน แล้วก็ทุกๆ สามสิบ คะแนนนะครับ จะได้กล่องตัวนี้ หนึ่ง กล่องนะฮะ ก็เลือกตัวละครได้เลยระดับ เอส ซี นะฮะ แล้วก็ หกสิบ นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อย นะครับ จะเป็นกล่องตัวนี้ อ่า สามารถเลือกได้เลยเนาะ ซึ่งนะครับ ตัวละครเนี่ย มันจะมีให้เราเลือกด้วยนะครับ มันจะมีคำว่า อ่า property service นะฮะ เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ เราเห็นด้านซ้ายมือไหม อ่า ที่มันเขียนอัปเดตนะครับ อ่า มันจะมีตัวละครระดับ Legend ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปดูเนี่ยนะครับ นี่ครับ มันจะเขียนว่า up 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 อ่า จะมีตัวละ อย่าง อย่างแพ็คตัวนี้นะครับ จะมีระดับ Legend อยู่หลายตัวนะครับ มันก็จะอัพอยู่ ห้า ตัวแรกนะครับ ซึ่งสองตัวแรกเนี่ยจะเป็นระดับ Legend ก็จะเก่งหน่อยนะครับ ถ้าเราเลือกอันที่สองนะครับ อันนี้ อันนี้ที่หนึ่งเนาะ อันที่สองนะฮะ ดูดิ ดูตัวละครด้านขวานะ ที่เราจะมีโอกาสได้รับใช่ไหมครับ มันจะเพิ่มอัตราเรทไป ผมสามารถเปลี่ยนฟรีได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเราจะเอาตัวไหนนะฮะ เราก็เลือกเลยนะครับ เราชอบเล่นตัวไหนเราก็ดูเอานะฮะ มันก็มีหลายอันนะครับ มันจะมีหนึ่งหมัดสองหมัดสามหมัดประเภทนะ อ่ะผมเลือกอันสุดท้ายแล้วกัน ตัวนี้เนาะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันมีอยู่ในตู้กาชาด้วยนะครับ เป็นตู้แพ็คพิเศษนะครับ เราก็กดเปลี่ยนนะครับ มันเปลี่ยนฟรีได้นะครับ โอกาสที่เราจะได้รับนี่ครับ มันจะขึ้นอัปเกรดมาทั้งหมด แปด ตัวนะฮะ มีโอกาสที่จะออก แปด ตัวบน ก็จะมีระดับ Legend อยู่ สอง ตัวแรกนะฮะ โอเคเนาะตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกัน สุ่ม สิบ ครั้งนะฮะ จ้ะ จัดไปนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมทำคลิปสุ่มกาชาให้ดูกัน อ่ะ ก็ได้ตัวละคร เคลแซตัวนี้มาหนึ่งตัวนะ โอเค อ่าได้อีกตัวหนึ่งอ๋อได้ตัวนี้ด้วยครับ ลุซี่ป่ะ ผมอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะ อันนี้มันเหมือนอยู่ในบอสโลกตัวหนึ่งนะ ผมเคยไปตีบอสโลกอยู่ นี่ครับ ก็ได้ตัวละครมาสองตัว ตัวนี้น่ะจะเป็นระดับ Legendary นะครับ ก็จะต่ำลงกว่า Legend เล็กน้อยนะ ไอ้พวกตัวละครพวกนี้ก็จะรวมเศษ น่าจะประมาณ สามสิบ หรือ ห้าสิบ เศษนี่แหละ อ่ะ โอเค ผ่านไปแล้วครับ สิบ ครั้งรอบแรกนะ ต่อมาครับ ลุยกันต่อเลย เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเราก็จะเสีย ห้าสิบ เพชรนะฮะตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ มันเป็นคลิปทดลองนะ ผมไม่ได้ซีเรียสกับการที่เราจะได้ตัวละครนะ ผมยังไงก็ได้นะครับ เอา เอา อันนี้ไหม ตัวละครเท่ดี หรือจะเอาตรงนี้ เอาตรงนี้ไหมล่ะ เอาอันนี้ไหม สามอัน อ่ะ โอเค ผมให้ห้าสิบเพชร อ่ะ ผมก็สุ่มสิบครั้งไป ตัวละครแพ็กมันก็จะเปลี่ยนอัปเรตขึ้นมานะครับ เฮ้ย ได้ตัว จาบรามานะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีเขียวนะ เป็น normal อ่า นี่ไง Legendary ได้ ได้เบคมานะ โอเค ได้เป็นสามดาวมานะครับ ตัวนี้หนึ่งตัว อ่ะ ต่อไปครับ รอบที่สามครับ จัดไป หาตัวละครเล่นครับ สนุกสนุกนะ สำหรับใครที่ยังไม่มีตัวละครเล่นนะครับ เฮ้ย เท่ อิชู อันนี้เป็นสีม่วงนะครับ อ่า เฮ้ย ตัวนี้ได้ซ้ำอ่ะ โอเค ไปครับ สามรอบผ่านไปนะ เราก็จะเปิดกล่องได้ไหม เดี๋ยวผมจะรอครบหนึ่งร้อยก็เปิดทีเดียวแล้วกัน โป้ง เฮ้ย ได้แจ็คมาครับ สีม่วงนะหนึ่งตัว จัดไป เมื่อกี้เหมือนผมจะได้ที่เป็น Legendary เลยปะ ขอดูหน่อยดิ เมื่อกี้มันผมจะได้ตัวไหนไปวะ นี่เหรอผมได้ตัวนี้เหรอ อ่ะ ต่อเลยครับ ครั้งที่ห้าป่ะ จัดไป เอ้ย ได้ซ้ำ <laughs> นี่ไงจริงๆด้วยผมได้ตัวละครอัปเรตมาเห็นปะ เนี่ยมันได้ตัวละครอัปเรตมาจริงๆด้วยทุกคนเห็นไหม เนี่ยได้ตัวละครอัปเรตขึ้นมาจริงๆ เราเปลี่ยนตู้อีกปะล่ะ เปลี่ยนอีกก็ใช้ร้อยหนึ่งอ่ะ เอาตู้ไหนอ่ะ สนุกสนุกนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนดูเท่ๆ ตัวไหนดีนะ ตัวนี้ไหม ตัวนี้ดีกว่าอยากได้นามิอ่ะ จัดไปครับ มาสุ่มต่อรอบที่หกครับ หาไปเรื่อยครับ จริงๆตัวละครระดับนะครับ Legend ขึ้นไปก็เล่นได้แล้วนะครับ เก่งอยู่หลายตัวเลย เฮ้ย เรียวมะ ตัวนี้ก็ Legendary ก็เล่นได้แล้วนะครับ ไปครับ รอบที่เจ็ดครับ ผ่านไปแล้วหกรอบนะ ไป เฮ้ย ได้อีกแล้วเรียวมะ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ได้หลายตัวเลย เฮ้ย ได้สองเลยเหรอ เฮ้ย ได้อัปเดตมาเห็นปะผมได้อัปเดตมาเห็นไหม ได้อัปเดตมาตัวคากูอะไรทุกอย่างอะ เนี่ยมันมันได้ตัวอัปเดตมาเดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหม นี่ได้มาจริงๆด้วยครับ นี่แต่ไม่ได้นามินะ ถ้าจะเปลี่ยนนี่ก็สองร้อยเพชรนะ เปลี่ยนปะล่ะ เปลี่ยนไม่ทุกด่านอะ <laughs> ตัวนี้ไหม ตัวแรกเลย อ่ะผมลองเล่นให้ดูครับ มาพอละนี่ตู้สุดท้ายนะ อ่าได้มาโก้มาครับ นี่ระดับอุ้ยระดับ legend เลยนะครับ มาแล้วออกแล้วด้วยครับ ระดับ legend ออกแวนเฮ้ยได้ระดับ legend มาครับ นี่ มันเป็นตัวอัปเดตตัวแรกเลยเห็นป่ะ เออ มันมี legend อยู่สามตัวนะครับ อ่า สามตัวแรกเลยนะครับ ได้ตัวดีด้วยนะฮะ อ่ะจัดไปครับ ไปเองเฮ้ยได้มาโก้ครับ <laughs> สองตัว ออกง่ายจังวะ อ่ะ ตู้สุดท้ายขอเปลี่ยนไหมอ๋อ เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับ ได้แค่นี้นะ อ่ะ กดไปเลยครับครั้งสุดท้ายครับ มาเลยเฮ้ยได้ตัวละครเยอะเหมือนกันนะ อุ้ยรีเบคก้า อุ้ย อ่า เรียบร้อยครับผม อ่ะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะสุ่มอีกแล้วต้องเสีย สองพัน เพชรนั่นเอง อ่ะ แล้วก็ให้เรารับของไป นี่ได้กล่องมาด้วยนะครับ นี่ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ มันก็จะเป็นวิธีการหาตัวละครนะครับ เล่นนะ ระดับ S S บวกนะฮะ ก็ได้จากการหาจากตู้นะฮะ ที่ผมสุ่มให้ดูนะฮะ หาจากชาร์ตนะครับ หาจาก Strong World นะครับ หาจาก อ่า Lucky Star นะครับ หาจากแพ็คนะครับ ตัวละครนะครับ แพ็คตัวละครนะฮะ หาจากเติม pass นะฮะ นี่ได้กล่องได้กล่องมานะครับ มันมีวิธีหาเยอะแยะมากมายนะครับ ในเกมนี้ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับสำหรับเกม One Piece Steam นะฮะ ก็ได้ตัวละครมาหลายตัวเหมือนกันนะดูดิ ได้ตัวละครนี้ผมก็เล่นอยู่นะครับ ตัวหลักๆนะครับ โมเรียผมก็เล่นอยู่นะ เนี่ยตัวละครหลายตัวที่ได้มานะ ดูดิ เป็นระดับ legend เลยนะ เราสามารถกรองได้นะครับ เราก็กรองระดับความหายากนะครับ ระดับ legend ผมก็จะประมาณนี้ อันนี้คือระดับ legend ที่โหดๆหน่อยนะฮะตรงนี้ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again.